ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NeetuberCN ค่ะ แล้วก็ขอสลามอะลัยกุมทุกคนด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ นีจะมาทำคลิปโทรหาเพื่อนตามตัวอักษรนะคะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้ตัวอักษรอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ แล้วก็คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคำว่ากูมึง หรือว่าอะไรก็ตามก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราโทรหาเพื่อนเรานะคะ แล้วก็คนที่เรารู้จักคนที่เราสนิทนะคะ เพราะฉะนั้นคำพูดคำหยาบคายอย่างนี้มันคือคำเหมือนบางคำมันเป็นคำปกที่เราใช้กันปกติอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่โลกสวยเนาะไม่ดราม่าเนาะโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนี่ทำการเขียนตัวอักษรเรียบร้อยแล้วว่า เราจะเริ่มที่ A ใช่ไหม A ใครอะเพื่อนในเฟซนะคะ ทุกคนไม่ได้โทรเบอร์เนาะเนื่องจากอันนี้นี่ยืมโทรศัพท์พ่อมาแล้วก็เราเขาเรียกว่าอะไรอะลงบัญชีใช้เป็น Facebook ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย คนแรกก็ง่ายสุดเลยนะคะ เพื่อนในเฟซของเราก็น้องละน้องชายเรานะคะ ตัว A นะคะทุกคนก็ไม่ต้องดูชื่อเฟซหรอก โอเค ตัว A นะ น้องเราชื่ออานัสนะคะ A N A N A S นะคะ ก็ขึ้นต้นด้วยตัว A เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ว่านางจะรับหรือเปล่านะคะ ฮัลโหล
กูจะดูการ์ตูน
<laughs> Thank you <laughs> เรียบร้อยนะคะ ตัว A ผ่านไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหาตัว B กันเลย ตัว B นี่มีเพื่อนตัว B ค่อนข้างหลายคนนะคะ แบมแล้วกัน แบมออนหรือเปล่าอะน่าจะแหละโทรหาแบมแล้วกัน จะรับไหมนะทุกคน เหมือนเป็นการโทรไปปั่นประสาทฮัลโหล น้องแบมรับสายเรา เอาเปิดกล้องเลยนะคะ เปิดกล้อง
ไม่ไม่กดปิดไม่เปิด
เฮ้ย ไปไหนอะเสียงลม เสียงลม
มีอะไร
<laughs> กูทำ challenge โทรป่วนเพื่อนๆ แล้วตอนนี้มึงเป็นตัวอักษรที่สองคือตัว B กูก็เลยโทรหามึง
เอออี
<laughs> เรียบร้อยนะคะทุกคน
เพื่อนทุกคนนะนะในห้องอะ
ไม่ทุกคนในห้องหรอกมั้ง โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน บ๊ายบาย
แต่ จ้า
<laughs> ตัว B ผ่านไปนะคะ ต่อไปเราต้องหาตัว C นะคะ ตัว C ขออนุญาตไปคิดก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาบอกนะว่าคิดได้แล้วว่าเลยอะไรนะคะ แป๊บหนึ่ง ต่อไปนะคะ เราจะมาโทรหาเพื่อนในห้องกันอีกคนนะคะ น่าจะได้หลายคนเลยนะคะ ที่เป็นเพื่อนในห้อง โอเค เพื่อนเราชื่อจริงชื่อชนาทิพย์นะคะ ก็ใช้ตัว C นำหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่านางจะรับสายเราหรือเปล่า เป็นผู้ชายนะคะ ชนาทิพย์ ฮัลโหล
ฮะ
เอ้ยเพื่อนเลยรับสายแล้ว <laughs> โอเค
ไอ้เหี้ยกูหลอนเลยเนี่ยกูเพิ่งอ่านโพสต์ไปเนี่ยโพสต์ของมึงอะโพสต์ที่มึงบอกว่า
ก็ถือว่าตัว C ผ่านไปนะคะทุกคนอย่าไปฟังที่มันพูดยาวๆเนาะอ่ะตัว C ผ่านไปแล้วต่อไปตัว D D เหรอ แป๊บนะทุกคนหายากเลยทีนี้นี่ทุกคนเราจะลองโทรหาเพื่อนในห้องที่เป็นคนที่เงียบมากๆดูนะคะไม่รู้ว่านางจะรับหรือเปล่านะแต่นางชื่อดิวนะคะนางเป็นตัว D มาเดาว่าไม่รับ คนลุ้นเลย ทุกคน <laughs> ตลกอะ แป๊บนะ นางไม่รับนะคะเดี๋ยวเราต้องหาคนอื่นนะคะตัว D เหรอทุกคน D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  เรามาลองโทรหาเพื่อนที่เคยอยู่เขาเรียกว่าอะไรอะ กิจกรรมเดียวกันแล้วกันเนาะไม่รู้ว่าเพื่อนจะรับหรือเปล่านะคะไม่ไม่เคยโทรหากันด้วย
มีโทรมา
ฮัลโหล
ฮัลโหลมี
<laughs> รับแล้ว
คิดถึง คิดถึงใช่ไหม
ไม่เราทำ challenge ไงโทรหาเพื่อนตามตัวอักษรคือไม่มีคลิปจะลง YouTube ก็เลยเออทำตามนี้ดูแล้วโทรหาเธอเธอเธอรับด้วย
YouTube
ใช่
โอ้โห อัพคลิปอยู่เหรอ
ใช่
อื้อหือ
<laughs> ผ่านไปอีกหนึ่งคนนะคะ ไม่คิดว่านางจะรับเหมือนกันนะคะทุกคนเราก็ตกใจและตื่นเต้นเหมือนกันตัว D ผ่านไปตัว E นะคะตัว E ตัว E ตัว E เหรอ ทุกคนเราหาตัว E ไม่เจองั้นเว้นไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้าแล้วกันอะต่อไปตัว F นะคะ ถ้า E เราคิดได้เมื่อไหร่ค่อยโทรแล้วกันเนาะมาตัว F ดีกว่า ตัว F ใครดีอะทุกคน ตัว F ใครที่น่าจะโทรได้มั่งอะ ยากเลย อ่า คนนี้แล้วกันฮ่าเดี๋ยวเรามาเพื่อนชื่อฟ้าใสนะคะไม่รู้ว่าเพื่อนจะรับหรือเปล่า ลองดูค่ะทุกอย่างต้องลองดู โอเคไม่รับค่ะทุกคนเพื่อนติดสายอยู่ โทษจ้า โอเคอ่ะเว้นไว้อีกตัวหนึ่งนะคะต่อไปตัว G ตัว G เราต้องพิมพ์ก่อนนะคะว่าตัว G ถ้ามีขึ้นก็เดี๋ยวหาอีกทีนึง ทุกคนเบอร์ครูเลยอะ โทรหาครูเลยอย่างนี้เหรอ ได้ไหม แป๊บนะสรุปคือไม่กล้าโทรหาอาจารย์นะคะเกรงใจเขานะคะเดี๋ยวเราโทรหารุ่นแบบเด็กค่ายแล้วกันน้องชื่อก๊อตดาริยานะคะตัว G ถ้าไม่รับอีกก็แห้วเลย มาดูกัน คือเมื่อกี้กะจะโทรหาครูแล้วแหละ จะแบบพิมพ์แบนขออนุญาตอะไรอย่างนี้ แต่แบบไม่กล้านะคะ เกรงใจครูอาจจะพักผ่อนอยู่อะไรอย่างนี้ เรายังมีความหวัง ไม่รับจ้า โอเคค่ะ ก็คลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อตัวอักษรอะไรกันนั้นก็มารอดูกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ก็อาจจะเป็นชุดเดิมๆต่อๆไปนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ